สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า HONDA Forza สามห้าศูนย์ ครับ รถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ่ะมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ มาดูกันครับผม เจ็ดพันยี่สิบ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับนี่ครับชุดบาร์นะครับ ด้านหน้าครับสามารถที่จะติดตั้งระบบ ติดตั้งตัวที่จะเป็น <coughs> ตัวจับนะฮะนี่มือถือแบบนี้ก็มีนะครับ ก็จัดได้เลยครับที่เหลือนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับฝาครอบแฮนด์ด้านบนสวยครับสติ๊กเกอร์นะครับโลโก้จาก HONDA อยู่ครบไม่มีรอยนะครับ ประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือเบรกฝั่งซ้าย มือเบรกฝั่งขวาเดิมไม่คดไม่งอครับ ประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับ ชุดคอนโซลด้านหน้าครับเดิมๆสวยๆครับแทบไม่มีรอยเลยนะครับนี่ครับด้านล่างสวยเช่นเดียวกันเบาะนั่งครับ เป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับที่จับกันตกด้านข้างเป็นของเดิมไม่มีรอยนะฮะ มาด้านหน้าครับคันนี้ครับ นะครับจะคงเป็นชิวหน้าเดิมสามารถปรับไฟฟ้าได้โคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับแทบไม่มีรอยเลยนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับสวยๆครับไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังจะคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ แล้วก็ขอบล้อด้านหน้าครับพ่นสีทองสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ครับชุดซับแฟริงด้านในสวยครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะฮะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าแต่งแล้วก็นี่ครับชุด crash bar ด้านข้างทั้งสองข้างซ้ายขวาสวยครับ ไม่มีรอยนะครับชุดแฟริงเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางรองพักเท้าสวยไม่มีรอยนะครับไม่มีต้องบอกว่าไม่มีถลอกหรอกไม่มีรอยถลอกหลุดล่อนนะครับแฟริงฝั่งขวา นี่ครับ <coughs> ตัวเพจโลโก้นะครับ Forza อยู่ครบนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแน่นอนแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยแห้งๆสวยๆนะครับไม่มีหยดเยิ้มครับคันนี้คงเป็นท่อเดิมนะฮะอ่ะมาฟังเสียงกัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง อัตราเร่งดีครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลยโอ้โหอัตราเร่งดีจริงๆฮะโช้คหลังเดิมนะครับ อ่ามาดูที่ล้อหลังครับยังคงเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ คราวนี้ครับด้านหลังนี่มาพร้อมกับแหลกด้านหลังแต่งนะครับแล้วก็กล่องด้านหลังแต่งจากเชส สี่สิบแปด นะครับก็คือขนาด สี่สิบแปด ลิตรนั่นเองนะครับบั้นท้ายเดิมสวยบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้ายครับ นี่ครับตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับตัวกรองอากาศเดิมครับไม่มีรอยนะครับรอยล้มแปะแตกร้าวรอยถลอกรอย สไลด์ไม่มีแน่นอนไฟลิ่งฝั่งขวาเดิมสวยครับดูนะฮะนี่ เพจโลโก้ต่างๆครบทุกตำแหน่งนะฮะยางรองพักเท้าต่างๆครับแน่สนิทชิดทุกจุดนะครับ <coughs> crash bar เดิมสวยครับ fairing ฝั่งซ้ายเดิมนะครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็มาดูที่หน้า <coughs> หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ ซับ fairing ด้านในแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับไม่เคยรื้อนะฮะแล้วก็ขอบ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับเพราะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยครับ เอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่นี่ฮะ เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ครับ <coughs> ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับที่สำคัญครับเงินสดรถได้อีกนะฮะฟรีค่าโอนเอาไปเลยครับที่สำคัญ เรายังรับประกันนะครับการันตีว่าเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บริการหลังขายที่คุณต้องประทับใจคุณต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ